มาเตรียมเครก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 แม่ซื้อมาตั้งนี่ทิวสวยไหมมันเขียนว่าเบอร์เดย์เลยนะตรงนี้ Happy Birthday for the year old. โฟติ e อนโฟติไเ่ใช่โฟติเหรอหรอะไรเงี้ยไม่กี่ออนล่ะกี่ออนทิวตี้โอ้ยหักซะเนาะ <laughs> looks exactly right for you. Why did not you call on my hand? Okay and take that. Because I do it all like one. Or not? Uh, fourteen fourteen. No, I'm one. Four, four, four. four no, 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 I'm one. Okay. No, four, I think you better. No, I'm one. It wants to be one. No, I'm one. Four, how old are you? Ten. Fourteen. ก็10ส u บสองสิบสองมันไม่พอสิบสองแ้วเนี่ยลู้ไหมขึ้นสิบหกสิบหกเฮ้ย how old is it how old is เนี่ยสิบสองอันเลยเหรอมันเยอะไป

นั่นเหลือสีเลือ How old are you today Matthew? I'm um, nine What twelve? เจซิก้าคิดส้าเก้ฉันเอามมหายเหรอวะอย่าไปเดีเจสิ้เดี๋ยมันรอไม่ได้จิมคัทจิมเน่โอ้นั่นวาเดี๋ยวมันจอดไม่ได้ฮัมเบอร์ดสเจสซิก้าฮัมเบอร์ดสัตหนึ่งสอามสี่ห้าหกจป้าสิบองส หนึ่งสองสามสี่หาหเสิอามาใส่ยังเจสกพ่นสิยวเล่นไหนคสิจวดแม่เอาจวดจวจวดจวดเออ่สี่เาเช่จะีร้อนโซเลยพี่แค่ขี้เขาพูดแต่แซันอนนยงนี้ลูกมันจะจิ้มตาแม่นี่จะโอ้ยมันจะฮักเบอร์รู่มันนี่จะสวน ทำอย่างี้นะให้มันเคิร์ฟได้ดิสให้มันเคิร์ฟอย่างงี้อย่าพ่อตัวเอาออกไปข้างนอกวันนี้จะจิ้มตาแม่หรือเนี้เอออย่าทำจิ้มลงมาให้มันอย่างงี้มันจะจิ้มมือมันจะโดนมือเอาอันไหนมันจะไหม้มือ

No, like ถ้าเป็นจุด <more. S 2> ข้างนอกไปข้างในแล้วมันจะตั้งโอ้เออเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะโดนดุโอ้จัสติก้าโอ้ยอันนี้ทำไมมันติดกันแถเนี้ระวังตรงนั้นนะวางตรงนี้อย่าเปิดกระเป๋าจับตอนหันซะหน่อย <laughs> <laughs> Is that other one on? Sorry, that was way too close to my finger. <laughs> you stinky. Be fine, be fine. Oh, what boy, boy, No, look at that small one. Look at that small one. Be fine, middle. Ready? Yeah. Come on, come on. Be fine, Nam. No. so. Are we all ready? Yes. Uh, My son is turning 12 today. He is 12 today. Is all We're all ready together. Happy birthday! Too high. Hip hip hooray! hooray. Yeah. Hip hip hooray! hooray. Yeah. Hip hip hooray! Yeah. hooray. Well, the candles up. You have all. to read first. I'm make sure. See. What Feels like what you wanna be. You, you, <laughs> want the, you wanna you <laughs> wanna be like oh, you stage wanna stage be the rich man or you wanna be the good family one. But hey. well, five Woo! Yeah! Why is the light so bright? มมาสมุก yeah, mm ินไปเอามีดมาค่ะไปเอามีดมาเออเอถ้วยมาด้วยนะทำไมมันไม่ออกเสียบคักเสียบเน่ขาวเหนียวกัมนเทอโอเคบายบายดดี้โอเคบายเจกเอาอะไรมาจิ้มมันหน่อยลูกมันดอกไม่ได้เนี่ย

จิ้มหรอกเนี่ยนะหนึ่งเห็นไหมเจจิ้มลงไปลึกมากก็โฮสซิลิเกอร์ซิลิเก why o u t h s the cake look green is the cake green what you mean เป็นันดาจ้าเยคุ y o ป r e ห e problem เจสิก้า how do y u be green no huh t h e y green it's this าีัา ต้องหอบโอเคโอเคอ้าวคัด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 ยังไงคัดยังไงคัดดีๆคัดท้าบก่อนคัดท้าเป็นแค่คัดกลางคัดเค้กเป็นไม่คัดเค้กอย่าเล่นอย่าเล่นอ้าวย ค่ะดีๆนะลูกเดี๋ยวมันจะเล็ดตุเ้ไมต้ง้นาะคราวันแพงนะเนี่ย how m วันาวฮ้ไเอนดันเอนีวัน No ฉันนะก็สดนดโอ๊ยอะไรวะ w h s t Somebody delivery three thing โอ๊ยตรั The road, rose, rose, the road, did They Rose. flower, flower, rose. Deliver the whole entire road to you. And uh, the machine. And อะไรนะอีกอย่างนึงแล้วก็ delivery Matthew from the school. Deliver w i me. จะเอาใหญ่นะลูกอันเล็กๆก่อนเดี๋ยวมันจะกินไม่หมดถ้ากินไม่เอิมค่อยมาเอาใหม่ I'll this piece. take เอจัสกันแฮปไอซ์ครีมในตู้เย็นนะลูกมันเยอะไปพอดพ่อบอกโม่บอกแตงได้สูแมทธิวน้อพูดอีแป๊กพูดอีแป๊กพูดอีแป๊กเดีติเดี๋ยวกินไม่หมดเราต้องเอาทิ้งนะลูกเอจัสกัแมทธิวเอามาเก็บเดี๋ยวนี้ใครให้กินเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวอ้วน ไม่ในห่วงนะมันจะ้วนเห็นไหมจับไปจับมาแล้วไหนไม่สอามหถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่มานเนียเบดิสตอบีบดที่ไหนบักหลายหนึ่งผุนกินไปขายไปนี่มันก็อ้วนสิบกิโลหรอเนาะสวโอ้ยทำไมลูกทำไมถ้าเอาไปเก็บอองทิติโน <laughs> How you c a n eat that one? It's not come from the cake. It come from plastic. See the you. อร่อยไหมคะ Yeah quite good. d i n give me one cake. ฮานามาคะ No cream. แม่บอกว่ามีไอศครีมแม่ก็เลยไม่ซื้อมีไอศครีมเนี่ยวันนี้กินลอลลี่พอไปกี่อันเตะ How many lollipop you eat today? ลยวูคืกินหลายแ I was gonna eat four เก็บไว้กินมาหลังมั้งเนี่ยเปล่าก็ชวบาากินอันนั้นหรือยังอะคับเค้กอะแต่มันจะเอ็กซ์ p i r e ตอนนี้บายมีล็อพลปมาบอสไดเอาก็ซื้อมาแล้วไงนั่งนาลอลีล็อลิปบิวอเปิดเลยเหรอกำดอะไรแค่ to sing a song in lollipop เลย Yeah this cake that good. want this isn't I good. ขนาดบรกูดนี่จะโตัว่านี่ o ูเซย์ a ัดกูอยู่ว A นที่แ l ป i ปอร์บิ๊ o วัน่ะกินไม่หมดเห็นไหมอ่ะขนาดเอามานีดเดียวเองเดี๋ยวสุด a ั้ว i ัวน่ะ